ตามหลักแห่งศาสนามุ่งหมายความสดชื่นแห่งวิญญาณ คือจิตใจที่เป็นความรู้สึกทางสติปัญญา นั่นจะต้องสดชื่น ถ้าอันนั้นไม่สดชื่นมันก็เท่ากับเหี่ยวแห้งและก็ตายแล้ว เพราะไม่มีความสดชื่น เดี๋ยวนี้ชีวิตของคนที่ไม่รู้ธรรมะ คือเป็นปุถุชนคนธรรมดานั่นไม่สดชื่น เรียกว่าวิญญาณนั่นไม่สดชื่นชีวิตในด้านร่างกายเนื้อหนังนั่นยังอยู่ยังสดชื่นอยู่แต่ว่าชีวิตในด้านวิญญาณนั่นไม่สดชื่น เพราะอะไรเพราะว่าไฟ คือราคะโทสะโมหะเผาผลาญอยู่ เสมอหรือบ่อยๆเรียกว่ามันตายเพราะเหตุนี้ ถ้ามันสดชื่นมันจะปกติมันจะไม่เปลี่ยนแปลง และมันสดอยู่ ด้วย ความไม่เร่าร้อนไม่กระวนกระวาย ช่วยจำคำว่าไม่กระวนกระวายนี่ไว้ให้ดีสักหน่อยเถิดจะเข้าใจพระนิพพานได้ เดี๋ยวนี้คนยังมีความกระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา ดูกันง่ายๆก็ตรงที่ว่า เมื่อไม่ได้อะไรมาอย่างใจ มันก็กระวนกระวายเพราะไม่ได้ ของรักของพอใจมาตามที่ตัวต้องการมันก็กระวนกระวาย เหมือนกับไฟเผาดวงวิญญาณอยู่ ที่นี่ขั้นได้ของรักของชอบใจมาตามที่ตัวต้องการมันก็ยังคงกระวนกระวายต่อไปอีกแบบหนึ่ง คือกระวนกระวายด้วยความรักของที่ได้มาหึงและหวง ของรักที่ได้มาแล้วก็หวาดระแวงต่างๆนานาด้วยของรักที่ได้มา มีความหวาดกลัว เกี่ยวกับของรักที่ได้มานี่ก็ยังมีความกระวนกระวาย เรียกว่าได้มาสมตามที่ต้องการแล้วมันก็ยังมีความกระวนกระวายร้อนอยู่ไปตามเดิม กระวนกระวายทั้ง ขึ้นทั้งล่อง สมน้ำหน้ามันคนบ้า มันมีแต่ความกระวนกระวาย ไม่ได้ตามที่ต้องการก็กระวนกระวายได้ตามที่ต้องการก็กระวนกระวาย นั่นมันจะมีความสดชื่นอย่างไรได้ เราจึงเรียกว่ามันตายแล้ว มันไม่มีความสดชื่น ในความหมายของคำว่าชีวิตเลย นี่คนธรรมดาเป็นอย่างนี้จึงถือว่าเป็นคนตายแล้ว แม้จะวิ่งว่อนอยู่ในโลกนี้ตั้ง 3,000 กว่าล้านคนมันก็ล้วนแต่คนตายแล้วไม่นุ่งผ้าด้วยกันทั้งนั้น ถ้ามันไม่ถูกกิเลสเผาผลาญแล้วมันก็ไม่เที่ยววิ่งว่อนไปในโลก ให้ยุ่งยากลำบาก นี่เรียกว่ากิเลสมันบังคับมันไสหัวมันผลักไสดิ้นไปดิ้นมา มีความกระวนกระวายอยู่เสมอ ขอให้มองดูในด้านแห่งจิตใจที่ลึกซึ้งอย่างนี้ และให้พบความกระวนกระวายเร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ว่านี่มันไม่ใช่ชีวิตมันไม่มีชีวิต ต่อเมื่อหยุดความกระวนกระวายนั่นจะได้ จึงจะเรียกว่ามีชีวิตนั่นก็คือพระนิพพานหรือการบรรลุพระนิพพาน พระอรหันต์บรรลุคุณธรรมสูงสุดถึงขั้นที่เรียกว่าหมดกิเลสหมดอาสวะ บรรลุพระนิพพาน นั่นท่านถึงชีวิตนิรันดร ไม่มีความกระวนกระวาย ไม่ได้ของรักของพอใจมาก็ไม่กระวนกระวายได้ของรักของพอใจมาก็ไม่กระวนกระวาย เพราะว่าพระอรหันต์ทั้งหลายไม่มีกิเลสเป็นเหตุให้มีของรักของพอใจ เราไม่อาจจะ รักหรือไม่รัก ได้เพราะหมดกิเลสที่เป็นเหตุให้เกิดความรักหรือความไม่รัก ไม่ต้องการ เพราะว่าไม่มี ความรู้สึก ที่เป็นอวิชชา ที่ว่า ต้องการ เช่นหิวอาหาร ก็ไม่ต้องหิวอย่างที่มีความต้องการเหมือนกับบุคคลคนธรรมดาหิวและต้องการ มีแต่ความรู้ว่ามันต้องการอาหารก็ไปหาอาหารแล้วก็ฉัน ไอ้ความรู้สึกที่เป็นความต้องการไม่ต้องมี มีความหิวก็ร่วมเป็นเรื่องความหิวมันเป็นความต้องการ ของร่างกาย ไม่ใช่ของตัวตนหรือของเรา อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่มีความต้องการที่เป็นเหตุให้เราร้อน มีแต่ความรู้ว่าต้องทำอะไรอย่างไรก็ทำไป จะกินอาหารจะถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะอาบน้ำจะชำระอะไรก็มันก็ล้วนแต่ เป็นไปด้วยความรู้หรือสติสัมปชัญญะ ไม่ทำด้วยความต้องการที่เป็นกิเลส หรือตัณหาซึ่งเป็นเหมือนกับไฟ นั้นเราจึงพูดได้ว่าเมื่อไม่ได้สิ่งที่ไม่ เมื่อไม่ได้ อะไร ตามที่ต้องการ ก็ไม่กระวนกระวาย เมื่อได้ก็ไม่กระวนกระวาย ก็เลยไม่มีความกระวนกระวาย มีแต่ความเยือกเย็นเป็นปกติ เป็นสันติเป็นปกติ ตลอดไป นี่เรียกว่าชีวิตที่แท้จริง นี่ก็ชีวิตนิรันดร เป็นตัวธรรมะ ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่มีกิเลส แต่เป็นตัวธรรมะ ที่รู้สึกได้ด้วยจิตที่ปราศจากกิเลส การที่เราพยายามอบรม พระกรรมฐานหรืออะไรก็แล้วแต่จะเรียก เพื่อให้จิตมันหมดกิเลส ก็เพื่อให้จิตมันถึงชีวิตนิรันดรแล้วก็มีชีวิตนิรันดรคือชีวิตจริงกันเสียที ไม่ต้องตายแล้วตายอีกแห้งแล้วแห้งอีกโดยอำนาจของราคะโทสะโมหะ เมื่อไม่ได้ก็ร้อนเมื่อได้แล้วก็ร้อนนะมันเป็นเรื่องของคนบ้า เรียกว่าปุถุชนมันยังไม่สาสม ต้องเรียกว่าคนบ้า จึงจะสาสมกับมัน เมื่อไม่ได้ก็ร้อนเมื่อได้มาแล้วมันก็ยังร้อน ขอให้มองกันในภาษาธรรม พูดกันในภาษาธรรม แล้วก็จะรู้จักว่าชีวิตนี้คืออะไร เราก็จะได้ทำกันต่อไปเพื่อให้ได้มีชีวิต ชนิดนั้น